กูอ่ะ เคยท้อแล้ว เคยถอยแล้ว เคยยอมแพ้แล้ว เคยนอนอยู่บ้านแบบเฉยๆแบบไม่ทำอะไรก็เคยมาแล้ว แม่งไม่มีคนให้แดก
ผู้ชายที่เขาเคยผิดหวังมาก่อน เขาจะไม่เรียกร้องความรักจากใคร แต่เขาจะคอยทำให้คนอื่น hurt เพื่อปกป้องตัวเขาเองไม่ให้ผิดหวังซ้ำๆ ผู้ชายแบบเนี้ย เขาจะบีบให้เรารู้สึกผิดกับทุกเรื่อง จนเรารู้สึกว่าเราดีไม่พอ
ความรู้สึกมันก็อธิบายเป็นคำพูดไม่ได้หรอก ก็รู้อยู่ว่าแค่พูดเนี่ยมันไม่ได้ทำให้เหนื่อย แต่บางครั้งมันก็เหนื่อยที่จะพูดว่ะ รู้
เราไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่ ขอแค่มีใครสักคนที่เข้าใจเรา และอยู่ข้างเราแค่คนเดียว เราก็ไม่กลัวอะไรอีกแล้ว
ทำมาหากินไปวันๆก็เหนื่อยจะตายห่า ไม่ว่างเก็บมาคิดหรอกคำพูดคำนินทา ไร้สาระไร้ประโยชน์ยังพอว่า แม่งพาเสียเวลาทำมาหาแดกด้วย จะทำอะไรทำไปไม่มีใครห้ามตามแต่เรื่อง แต่อย่ามากเกินไปจนเบียดเบียนใครให้ใจต้องขุ่นเคือง ที่นี่อำเภอเมือง ไม่ใช่อำเภอใจ
ฟังนะ ที่บ่นก็เพราะรัก ที่เตือนเพราะเป็นห่วง ที่หวงเพราะเขามีแค่เธอ ที่น้อยใจเพราะอยากให้เธอสนใจ ที่งอนเพราะอยากให้เธอง้อ ที่แกล้งเพราะเวลาเธอโมโหแล้วมันน่ารักดี ที่หึงเพราะไม่ชอบให้ใครมายุ่งกับเธอ สุดท้ายนี้รักมากนะ
ไม่เคยโกรธนะ ที่ไม่มีเวลาให้อะ แต่มันน้อยใจมากกว่า ตอนมีเวลา ไม่เคยนึกถึงเราเลย
ก็แอบน้อยใจนะ เวลาแกสนใจอย่างอื่น มากกว่าเราอะ
ชีวิตเราอะเจอเองอะถึงจะรู้ถ้าเอาจริงๆมานั่งเล่าให้ฟังหรืออะไรก็ตามบางครั้งมันไม่รู้หรอกแต่ถามว่ามันทำอย่างนี้ได้ทุกเรื่องมันไม่นะชีวิตเราไม่ใช่เกม